หลายคนได้ยินคำว่า เครื่องทำน้ำแข็งราคาถูก แล้วคิดทันทีว่า คุณภาพต้องไม่ดี แต่ความจริงคือ ไม่ใช่เครื่องราคาถูกทุกเครื่อง จะไม่มีคุณภาพ ปัญหาที่แท้จริง คือ ราคาถูกแบบไม่มีมาตรฐาน เครื่องราคาถูกบางเครื่อง ลดต้นทุนผิดจุด ใช้วัสดุคุณภาพต่ำ ไม่มีอะไหล่ และไม่มีบริการหลังการขาย แต่ก็มีเครื่องราคาถูกอีกแบบหนึ่ง ที่ลดต้นทุนอย่างชาญฉลาด เลือกกำลังการผลิตให้เหมาะ ไม่ขายเกินความจำเป็น ออกแบบให้ใช้งานง่าย ดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก นี่คือแนวคิดของ fipal fipal ไม่ได้ขายเครื่องแพง แต่ขายเครื่องที่ราคาจับต้องได้ ใช้งานได้จริงและทนทาน เหมาะกับร้านเล็กร้านกลาง หรือผู้ที่เพิ่งเริ่มต้นธุรกิจน้ำแข็งในลาว เครื่องที่ดี ไม่จำเป็นต้องแพง ขอแค่ เหมาะกับงาน และช่วยให้ธุรกิจเดินต่อได้ทุกวัน fipal ผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องทำน้ำแข็งอุตสาหกรรม ราคาประหยัดสำหรับทุกครัวเรือน คุณภาพที่ใช้งานได้จริง ติดต่อเราเพื่อรับคำปรึกษาและการสนับสนุน